เสียงจอแจของตลาดรุ่งอรุณในยามสายวันธรรมดา คละคลุ้งไปด้วยกลิ่นอาหารหลากหลายชนิดพ่อค้าแม่ขายตะโกนเรียกลูกค้าแข่งกับเสียงรถราที่วิ่งผ่านไปมา คำปันชายหนุ่มวัย30ต้น ผิวคล้ำ แดดกำลังขมักเขม้นจัดร้านข้าวแกงเล็กๆของเขาเหงื่อเม็ดเล็กๆผุดพรายบนหน้าผากและสันจมูก แต่ดวงตากล้าของเขายังคงมุ่งมั่นรอยแผลเป็นจางๆ เหนือคิ้วซ้ายซึ่งเป็นของฝากจากวัยเด็กสุกซนขยับเล็กน้อยตามการเคลื่อนไหวของใบหน้า เอาคำปันวันนี้แกงอะไรนะกินบ้างล่ะ เสียงป้าสมอลแม่ค้าขายผักแผงติดกันเอ่ยทักอย่างคุ้นเคยคำปันเงยหน้าขึ้นยิ้มบามีแกงเขียวหวานไก่กับผัดกะเพราหมูสับครับป้า วันนี้ป้าขายดีไหม ก็เลื่อยละพ่อคุณ เศรษฐกิจแบบนี้ได้เท่านี้ก็บุญแล้ว ป้าสำรวจพลางจัดเรียงมะนาวในกระจาดคำปันพยักหน้า รับรู้เขากลับมาสนใจจัดเรียงถาดกับข้าวให้เขา เข้าที่ความฝันเล็กๆของเขา คือการเก็บเงินส่งแม่ที่ต่างจังหวัดได้อยู่อย่างสบายขึ้นอีกหน่อย ไม่ต้องลำบากเหมือนที่ผ่านมา ชีวิตในเมืองกรุงมันไม่ง่าย แต่เขาก็ไม่เคยท้อ ขณะที่ลูกค้าเจ้าประจำกำลังสั่งข้าวราดแกงอยู่นั้น ร่างท้วมในเครื่องแบบตำรวจสีสนนาดินก็ปรากฏขึ้นที่หน้าร้านสารวัตรอิทธิพลผิวขาวกว่าคนในตลาดทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด นาฬิกาข้อมือเรือนทองบนข้อมือซ้ายสะท้อนแสงแดดแวววาวเขาเดินมาพร้อมกับนายตำรวจหนุ่มอีกคนท่าทางเงียบขรึมคล้ายเป็นผู้ติดตามมากกว่าคู่หู สายตาของสารวัตรอิทธิพลกวาดมองไปทั่วแผงคำปั้นอย่างพิจารณา ก่อนจะหยุดลงที่ถังแก๊สที่ว่างอยู่ข้างๆนี่แผงลอยของใคร ก็เลื่อยละพ่อคุณเศรษฐกิจแบบนี้ได้เท่านี้ก็บุญแล้ว ป้าสำรวจพลางจัดเรียงมะนาวในกระจาดคำปันพยักหน้า รับรู้เขากลับมาสนใจจัดเรียงถาดกับข้าวให้ เข้าที่ความฝันเล็กๆของเขา คือการเก็บเงินส่งให้แม่ที่ต่างจังหวัดได้อยู่อย่างสบายขึ้นอีกหน่อย ไม่ต้องลำบากเหมือนที่ผ่านมา ชีวิตในเมืองกรุง มันไม่ง่าย แต่เขาก็ไม่เคยท้อขณะที่ลูกค้าเจ้าประจำกำลังสั่งข้าวราดแกงอยู่นั้น ร่างท้วมในเครื่องแบบตำรวจสีสนนาดินก็ปรากฏขึ้นที่หน้าร้าน น้ำเสียงหวนยุ่นของสารวัตรอิทธิพลดังขึ้นทำให้ลูกค้าที่กำลังรอข้าวชะงักไปเล็กน้อยคำปันรีบทอนเงินให้ลูกค้าแล้วหันมาตอบอย่างสุภาพ ของผมครับ มีอะไรให้รับใช้ครับ ตั้งร้านกีดขวางทางเดินประชาชนหรือเปล่าเนี่ย แล้วถังแก๊สนี่มันได้มาตรฐานความปลอดภัยไหม สารวัตรอิทธิพลพูดพลางใช้นิ้วชี้ไปที่ถังแก๊ส แววตาแฝงความไม่พอใจและมีอำนาจเหนือกว่า ผมตั้งอยู่ในเส้นที่เขาอนุญาตครับท่านส่วนถังแก๊สก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ปลอดภัยแน่นอนครับ คำปันพยายามอธิบายด้วยน้ำเสียงปกติที่สุด แม้จะเริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล พวกแกนี่มันชอบทำผิดระเบียบกันจริงนะ สารวัตรอิทธิพลพึมพำแต่ดังพอที่คำปันจะได้ยินชัดเจน เห็นแก่ตัวกันทั้งนั้นทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน คำปันขมวดคิ้วเล็กน้อย ผมไม่เคยทำผิดระเบียบนะครับท่าน ผมทำมาหากินสุจิต สุจิตเหรอ หน้าตาอย่างแกเนี่ยนะจะสุจิต สารวัตรอิทธิพลแค่นเสียงหัวเราะเบาๆนั้น คำพูดนั้นนะแม้จะไม่ได้พุ่งเป้าไปที่สีผิวโดยตรง แต่มันก็เสียดแทงความรู้สึกของคำปันอย่างจัง เขากำหมัดแน่น พยายามข่มอารมณ์ใกล้ใจกันนั้น มาลีนักศึกษาสาวปี3คณะนิเทศศาสตร์ที่กำลังเดินหาข้อมูลทำรายงานเรื่องชีวิตในตลาด สังเกตเห็นเหตุการณ์เข้าพอดี เธอรู้สึกถึงบรรยากาศที่เริ่มตึงเครียด และท่าทีที่ไม่เป็นมิตรของนายตำรวจคนนั้น สัญชาตญาณบางอย่างบอกให้เธอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดโหมดวิดีโอแล้ว เริ่มบันทึกภาพเหตุการณ์อย่างเงียบๆจากมุมที่ไม่เป็นที่สังเกตนัก แล้วนี่ค่าดูแลพื้นที่จ่ายหรือยังล่ะ หน้าตาอย่างแกเนี่ยนะ จะสุจิตสารวัตรอิทธิพลแค่นเสียงหัวเล่าเบา คำพูดนั้นแม้จะไม่ได้พุ่งเป้าไปที่สีผิวโดยตรง แต่มันก็เสียดแทงความรู้สึกของคำปันอย่างจัง เขากำหมัดแน่นพยายามข่มอารมณ์ใกล้ๆกันนั้น มาลีนักศึกษาสาวปี3คณะนิเทศศาสตร์ที่กำลังเดินหาข้อมูลทำรายงานเรื่องชีวิตในตลาด สังเกตเห็นเหตุการณ์เข้าพอดี เธอรู้สึกถึงบรรยากาศที่เริ่มตึงเครียด และท่าทีที่ไม่เป็นมิตรของนายตำรวจคนนั้น สัญชาตญาณบางอย่างบอกให้เธอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดโหมดวิดีโอ แล้วเริ่มบันทึกภาพเหตุการณ์อย่างเงียบๆจากมุมที่ไม่เป็นที่สังเกตนัก สารวัตรอิทธิพลเปลี่ยนเรื่อง แต่คำพูดนั้นมีความหมายแฝงชัดเจน คำปันใจหายวาบ เขารู้ดีว่า ค่าดูแลพื้นที่ที่ตำรวจบังพูดถึงมันคืออะไร ผมจ่ายค่าเช่าแพงกับตลาดเรียบร้อยแล้วท่าน ค่าเช่าแพงมันก็ส่วนของตลาด แต่นี่ค่าดูแลความสงบเรียบร้อย มันก็ต้องมีบ้างสิ หรือจะให้ยึดของตรวจสอบกันละเอียดเลยดีไหม สารวัตรอิทธิพลพูดพลางยิ้มมุมปาก แววตาคมขู่ป้าเสมอที่ยืนฟังอยู่ทนไม่ไหว ท่านสารวัตรคะคำปันมันเด็กดีไม่เคยสร้างปัญหาอะไรเลยค่ะ ป้าไม่ต้องมายุ่ง นี่มันเรื่องของเจ้าหน้าที่กับผู้ต้องสงสัย สารวัตรอิทธิพลตวาดเสียงดังจนป้าสมรนหน้าซีถอยกลับไปพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นๆ ที่เริ่มมุงดูก็พลอยเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าสอดแทรกคำปันสูดหายใจเข้าลึกความอดทนของเขากำลังจะหมดลง ท่านสารวัตรครับ ท่านกำลังกล่าวหาผมโดยไม่มีหลักฐานนะครับ ถ้าผมทำผิดจริงท่านก็จับผมไปดำเนินคดีได้เลย แต่อย่ามาข่มขู่แบบนี้ ผมก็คนทำมาหากินเหมือนกัน เนสมีศักดิ์ศรีเหมือนกันนะครับ เฮ้ย ศักดิ์ศรีเหรอ คนอย่างแกมีด้วยเหรอว่าศักดิ์ศรี สารวัตรอิทธิพลตวัดลั่นตลาด ความสุภาพที่แซ่ลงมาตลอดหายไปสิ้น ปากดีนักนะมึง ว่าแล้วก็ผลักอกคำปันอย่างแรง จนร่างของชายหนุ่มเซทลาไปชนกับหม้อแกง เกือบจะล้มคว่ำ คำปันตั้งหลักได้ทัน เขามองสารวัตรอิทธิพลด้วยแววตาที่ลุกโชนด้วยความโกรธและความผิดหวัง คุณไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายร่างกายผมนะ กูจะทำมากกว่านี้อีก ถ้ามึงยังเดือด้าน สารวัตรอิทธิพลคำราม เตรียมจะปรีเข้าไปหาคำปันอีกครั้ง หนูถ่ายคลิปไว้หมดแล้วนะคะ คุณตำรวจ ตั้งแต่คุณเริ่มหาเรื่องพี่เขาเลย เสียงใสแต่เด็ดขาดของมะลิดังขึ้นมาจากกลุ่มคนที่มุงดูสารวัตรอิทธิพล และหมู่จืดที่ยืนอยู่ข้างชายชะงักกึก หันขวับไปมองต้นเสียงด้วยความตกใจและคนโมโม มาลียืนถือโทรศัพท์มือถือชูขึ้นเล็กน้อยใบหน้าของเธอดูตื่นตระหนก แต่ดวงตายังคงฉายแววมุ่งมั่นความเงียบเข้าครอบคลุมตลาด ชั่วขณะก่อนที่เสียงฮือฮาจะดังกระหึ่มขึ้น พ่อค้าแม่ค้าหลายคนเริ่มหยิบมือถือของตัวเองขึ้นมาถ่ายภาพบ้าง บางคนก็เริ่มซุบซิบวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของตำรวจอย่างไม่พอใจ ใช่ ฉันก็เห็นตำรวจรังแกประชาชนชัด ป้าสมนที่ตั้งสติได้แล้วตะโกนออกมาสุดเสียง ความกลัวก่อนหน้านี้แปรเปลี่ยนเป็นความโกรธและความเห็นใจคำปัน ทำเกินไปแล้วนะ ท่านสารวัตร เสียงจากแผงขายผลไม้ดังขึ้น คนทำมาหากินสุจริตจะไปรังแกทำไม เสียงจากร้านขายของชำเสริมเข้ามา สารวัตรอิทธิพลหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธและอับอาย เขาไม่คิดว่าเรื่องจะบานปลายมาถึงขั้นนี้ นางเด็กนี่ เอามือถือมาให้กูเดี๋ยวนี้ เขาตวาดใส่มาลีแล้วทำท่าจะพุ่งเข้าไปแย่ง แต่คำปันที่ยืนอยู่ใกล้กว่า ปรีเข้ามาขวางไว้ อย่าทำอะไรน้องเขานะครับ พ่อค้าแม่ค้าอีกสองสามคนก็ขยับเข้ามาช่วยยืนบังมะลิไว้ เกิดความชุลมุนวุ่นวายเล็กน้อย หมู่จืดพยายามจะเข้ามาช่วยสารวัตรแต่ก็ถูกกลุ่มคนดันออกไป พวกมึงจะลองดีกับกฎหมายใช่ไหม สารวัตรอิทธิพลตะโกนอย่างบ้าคลั่ง แต่เสียงของเขาเริ่มสั่นเครือ เมื่อเห็นสายตาเกลียดชังของคนรอบข้าง และแสงแฟลชจากมือถือที่สาดส่องมาที่เขาไม่หยุด ทันใดนั้น ชายคนหนึ่งที่แต่งตัวเหมือนนักข่าว พร้อมกล้องวิดีโอขนาดเล็กก็แหวกกลุ่มคนเข้ามา เกิดอะไรขึ้นครับ ท่านสารวัตร มีเรื่องอะไรกันครับ สารวัตรอิทธิพลหน้าซีดเผือดเมื่อเห็นนักข่าว เขาเหลือบมองคำปันและมะลิด้วยสายตาอาฆาต ก่อนจะสะบัดหน้าแล้วพูดกับลูกน้อง ไป กลับโรงพัก ว่าแล้วก็รีบเดินแหวกฝูงชนออกจากตลาดอย่างรวดเร็ว ทิ้งท้ายด้วยคำขู่ พวกมึงจะเสียใจที่ทำแบบนี้ แต่ไม่มีใครสนใจคำพูดของเขาอีกแล้ว หลังจากสารวัตรอิทธิพลและลูกน้องจากไป ตลาดก็ยังคงเต็มไปด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ มารีบเดินเข้ามาหาคำปัน พี่เป็นอะไรมากไหมคะ คำปันส่ายหน้า ขอบใจน้องมากนะ ถ้าไม่ได้น้อง พี่คงแย่แน่ ไม่เป็นไรคะ พี่หนูทนเห็นคนถูกรังแกไม่ได้มะลิยิ้มอย่างเขินชิน หนูจะรีบเอาคลิปนี้ลงโซเชียลเลยนะคะ ให้คนทั้งประเทศได้เห็นพฤติกรรมของตำรวจคนนี้ ป้าสมอและพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นเข้ามาล้อมวงให้กำลังใจคำปันบางคนก็ขอเบอร์โทรศัพท์มะลิไว้ เพื่อจะเป็นพยานให้ได้ภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมง คลิปวิดีโอที่มะลิถ่ายไว้ก็ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกออนไลน์ มันถูกแชร์ต่อกันอย่างรวดเร็ว พร้อมกับแฮชแท็กตำรวจกลางตลาดรุ่งรุนและคำปันสู้ ที่พุ่งทะยานติดเทรนด์ยอดนิยม คอมเมนต์ส่วนใหญ่ แสดงความไม่พอใจต่อการกระทำของสารวัตรอิทธิพล และชื่นชมความกล้าหาญของคำปันกับมะลิ เข้าไปถึงหูผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสารวัตรอิทธิพลในเวลาไม่นานนัก แรงกดดันจากสังคมและภาพลักษณ์ของกรมตำรวจที่เสียหายทำให้มีการสั่งตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงสารวัตรอิทธิพลในทันที พร้อมกับมีคำสั่งให้พักราชการไว้ก่อนวัน รุ่งขึ้นคำปันตัดสินใจเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับสารวัตรอิทธิพลในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และทำร้ายร่างกาย เขาไม่ได้ไปคนเดียวป้าสมรมลี และพ่อค้าแม่ค้าอีกหลายคนในตลาดที่เห็นเหตุการณ์ อาสาวเป็นพยานให้ระหว่างทาง เขาได้พบกับภาคภูมิทนายความหนุ่มไม้ไฟแรงจากมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคที่เห็นข่าวจากโซเชียลมีเดีย และติดต่อเข้ามาอาสาให้ความช่วยเหลือทางกฎหมาย โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายการต่อสู้ทางกฎหมาย ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่คำปันก็ไม่ย่อท้อ เขามีหลักฐานสำคัญคือคลิปวิดีโอมีพยานบุคคลที่หนักแน่น และที่สำคัญที่สุด เขามีกำลังใจจากผู้คนมากมายที่ไม่รู้จัก แต่พร้อมจะยืนหยัดเคียงข้างความถูกต้อง ข่าวการสอบสวนและความคืบหน้าของคดีถูกนำเสนอผ่านสื่อต่างๆ อย่างต่อเนื่อง สังคมยังคงให้ความสนใจและจับตามองอย่างใกล้ชิด มีการรวมตัวของกลุ่มประชาชนหน้าสถานีตำรวจ เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้คำปันและประณามการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ ที่ใช้อำนาจในท่าอ้างที่ผิดในที่สุด หลังจากผ่านกระบวนการสอบสวนและพิจารณาหลักฐานอย่างถี่ถ้วน คณะกรรมการก็มีมติว่าสารวัตรอิทธิพลมีความผิดทางวินัยร้ายแรงจริงตามข้อกล่าวหา เขาถูกลงโทษให้ออกจากราชการ และยังต้องเผชิญกับคดีอาญาที่คำปันเป็นโจทก์ฟ้องร้อง ซึ่งศาลได้พิจารณาตัดสินให้เขามีความผิดต้องโทษจำคุก แต่ให้รอลงอาญาและต้องชดใช้ค่าเสียหายให้ กับคำปันแม้โทษอาจจะไม่สาหัสถึงขั้นติดคุกจริง แต่สำหรับนายตำรวจที่เคยหยิ่งผยองในอำนาจการถูกปลดออกจากราชการและเสียชื่อเสียง ก็เปรียบเหมือนตาย ทั้งเป็นชีวิตของคำปันกลับมาสู่ภาวะปกติ เขาเปิดร้านขายข้าวแกงในตลาดรุ่งอรุณเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือสายตาของผู้คนที่มองมาที่เขา มันไม่ใช่แค่สายตาของพ่อค้าแม่ขายคนหนึ่งอีกต่อไป แต่เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความชื่นชมและความเคารพเขากลายเป็นสัญลักษณ์ของคนตัวเล็กที่กล้าลุกขึ้นสู้กับความยุติธรรม